เสี่ยหลงคารมสาวเรียกที่รักพาลงทุนสูญเงินนับล้าน วันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะนายชัยเวชอายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของบริษัทนำเอกสารหลักฐานหลังถูกสาวสวยอ้างเป็นนักธุรกิจขายเสื้อผ้าหลอกเงินสูญไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนำมาแสดงต่อสื่อมวลชน เพื่อเตือนภัยให้กับประชาชนร้านค้าและนักธุรกิจ อย่าหลงเชื่อคนที่มาชักชวนลงทุนแพลตฟอร์มร่วมลงทุนเงินตราต่างประเทศ เพราะจะทำให้สูญเสียเงินนายชัยเวชกล่าวว่าฝ่ายหญิง add เฟซบุ๊กมาทักทายชวนคุย และแนะนำตัวว่าเป็นนักธุรกิจขายเสื้อผ้าแฟชั่นในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในจังหวัดหนองคาย และครอบครัวก็ลงทุนแพลตฟอร์มซื้อเงินตราต่างประเทศ ซึ่งได้ผลกำไรดี แต่ละวันจะลงทุนครั้งละ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท โดยจะได้รับเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทที่ร่วมลงทุนจะเปิดให้ผู้ต้องการลงทุนซื้อเงินตราต่างประเทศเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แต่พอเงินถอนออกมาไม่ได้ และให้ฝากเพิ่มเรื่อยๆ จนระบบล็อกก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลไม่ได้ จึงรู้ว่าถูกหลอกค่ะ โดยตอนแรกหญิงสาวได้ขอไลน์ชวนคุย โดยใช้ชื่อว่ามัดหมี่ จากการคุยกันนานวันก็ไม่เหมือนเพื่อน เพราะว่าหญิงรายดังกล่าวเรียกตนว่าที่รักอยากพาตนไปพบพ่อแม่ ชวนไปเที่ยวไปพบพี่ชาย ยอมรับว่าหลงในคำพูดและความสวยของหญิงรายดังกล่าว เขาก็ชวนลงทุนผ่านเว็บไซต์ ได้ผลตอบแทนแต่ละครั้งคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยครั้งแรกที่ลงทุนไปนั่นคือ สามพัน บาท ได้ผลตอบแทน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาท ครั้งที่สองลงไป สองหมื่น บาท ซึ่งในวันหนึ่งสามารถลงเล่นได้ สี่ ครั้ง ครั้งละ ห้า นาทีค่ะ อย่างไรก็ตามก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด เพื่อเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สาม ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้มีการสืบสวนจับกุมค่ะ ทั้งนี้เชื่อว่าหญิงสาวชื่อมัดหมี่น่าจะเป็นหนึ่งในนกต่อที่หาลูกค้ามาร่วมลงทุนแล้วก็หลอกเอาเงินไป และยังเชื่อว่าน่าจะมีคนถูกหลอกอีกจำนวนมาก จึงออกมาเตือนประชาชนแล้วก็นักธุรกิจต่างๆค่ะ